ไปจริงๆไปทำการบ้านคือผมกับผมกับเฟิร์นก็เปิด
เอาใหม่
อ่านบท การบ้านบทละคร
โอเค
ทำการบ้านบทละครใช่ไปอ่านบทเพราะว่าเราเราเปิดกล้องพร้อมกันทั้งคู่อย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับเรื่องนี้ของผมก็เพิ่งเปิดไปสามคิวแล้วแล้วก็แบบเออท้าทายแล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบเออเราว่างตรงกันพอดีก็ไปตั้งใจจะอ่านบทอยู่แล้วอย่างเงี้ยไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมจริงๆ
จะบอกว่าใจตรงกันอย่างนี้
คือ ฮะ ไม่แต่ไม่ไม่ได้เตรียมผมก็เตรียมรองเท้าของผมใบเฟิร์นก็ใส่ออกมาเอาเหมือนกันเฉยๆ
มาต่อกันที่คนนี้กันบ้างค่ะสำหรับนายณภัทรนะคะเขาแบบว่ามาพูดถึง
ค่ะ อืม
moment ที่เขาเนี่ยเปลี่ยนสถานที่อ่านบท
อ่า
เขาไปอ่านบทกันที่เขาใหญ่กับคุณใบเฟิร์นค่ะคุณจะอ่านบทยังไงทำไมถึงได้ไปเห็นแบบมีเสื้อคู่มุ้งมิงเอ๊ะยังไงนะคะ
เออเลิศ
ไปฟังจากเขาค่ะ
ค่ะ
ไปจริงๆไปทำการบ้านคือผมกับผมกับเฟิร์นก็เปิด
เอาใหม่
อ่านบท การบ้านบทละคร
โอเค
ทำการบ้านบทละครใช่ไปอ่านบทเพราะว่าเราเราเปิดกล้องพร้อมกันทั้งคู่อย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับเรื่องนี้ของผมก็เพิ่งเปิดไปสามคิวแล้วแล้วก็แบบเออท้าทายแล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบเออเราว่างตรงกันพอดีก็ไปตั้งใจจะอ่านบทอยู่แล้วอย่างเงี้ยไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมจริงๆ
จะบอกว่าใจตรงกันอย่างนี้
คือ ฮะ ไม่แต่ไม่ไม่ได้เตรียมผมก็เตรียมรองเท้าของผมใบเฟิร์นก็ใส่ออกมาเอาเหมือนกันเฉยๆแค่นั้น ไม่รู้จะพูดตอนนั้นก็แบบ <laughs> stun นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็น่ารักครับเขาเขาเรียกอะไรก็น่ารักหมดไม่ไม่ก็เป็นเป็นธรรมชาติของของเราทั้งคู่นี่แหละก็ไม่ว่าจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นแบบความรู้สึกดีๆที่เรียกให้กันอย่างเงี้ยตอนพูดไม่เขินแต่ตอนเนี้ยพี่ถามมาเขิน แต่ว่าก็ก็น่ารักดีก็เป็นเรื่องตลกที่เราแบบเออนั่งคุยกันไลฟ์ไลฟ์เล่นๆก็น่าผมไม่มั่นใจว่าเขาแต่ปกติเขามันก็เป็นพื้นที่ของเขาอะเขามีความสุขที่จะโพสอะไรก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่าเราก็โพสอะไรประมาณนี้มาตลอดเจอ
มีแซวเขาไหมคะ
ตลอด
เจอตลอดนะเจอตลอดเจอตลอดไปครับ
เออ หรือหรือเขาอาจจะคิดถึงเราใน moment ที่เราเป็น baby อะไรขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็เป็นไปได้นะตอนนั้นตัวเท่านี้ตอนนี้ตัวเท่านี้
อืม
ไม่เลยไม่อย่าอย่าไปโยงอย่าไปตีความอะไรเลยครับผมทุกอย่างมันก็อยู่ในกระบวนการนั่นแหละก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับ
อืม เออ
มันเหมือนผมผมรู้สึกเป็นเรื่องปกตินะแล้วก็ขอบเป็นกำลังใจดีกว่าที่ทุกคนส่งมาให้ให้ให้ผมกับคุณแม่ก็โอ้ขอบคุณมากๆเลยมัน กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีมากมันเหมือนเป็นเป็นน้ำมันที่ทำให้รถสามารถวิ่งต่อไปได้อย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้แบบเออเราได้เห็นแบบคนที่เป็นห่วงใยเราทุกคนที่เอาใจช่วยเรามาขอบคุณมากๆไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
นี่น่ารักมากเลยเขาบอกว่าเขาครัวกันไปแบบไปอ่านบทเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่อ่านบทไงเอา feel ธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าว่างๆเขาก็ชวนกันไปเที่ยวแบบธรรมชาติกันอยู่แล้วนะคะเรียกว่าเปลี่ยนสถานที่อ่านบทแล้วกันส่วนที่ว่าเห็นใส่ชุดคู่นะเขาบอกว่าบังเอิญ
เออ จริง อืม บังเอิ
บังเอิญใส่ชุดคู่กันเพราะส่วนมากเขาจะมีแต่ชุดคู่กันหรือเปล่าคุณ
ญ เออนั่นน่ะสิเห็นไปไหนก็ส่วนมากก็แต่งตัวคล้ายๆกันชุดเหมือนกันตลอดเลยนะคะสำหรับคู่นี้หวานจริงๆหวานยันเขาใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมอะ
<laughs> น่ารัก เนาะ ค่ะ